ขอให้พูดไม่จบ ใช่ที่จริงเราอยู่กันแบบนี้เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้มันก็อบอุ่นดีนะเพราะว่า รู้สึกว่าเราโตมาด้วยกันผ่านอะไรมาด้วยกันอุปสรรค อะไรต่างๆทำให้เราได้เข้มแข็งแล้วก็ได้เติบโตมากขึ้น ก็ใครไม่อยากเข้ามาในบ้านก็ อย่างที่บอกครับ เราก็ไม่เปิดประตูไว้เข้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณจะพูดอะไรอยู่ข้างนอก ไม่ได้ฟังอยู่แล้ว ให้ภาพเหมือนต่อกันเลยอะ ให้ขี่ดาวเลย ผมเคยไปฟัง อันหนึ่งรู้สึกว่าก็ดีอยู่นะแต่ว่ามันก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนคือแบบว่า พลังงาน เรามี 100% เราอยากใช้กับคนที่เรารักเราอยาก อยู่กับคนที่เรารักกับพลังงานนั้น เพราะฉะนั้นเราไม่อยากเสียพลังงาน ที่มีค่าของเราให้กับสิ่งที่มันไร้ค่าที่มัน ไม่ได้ให้ค่าเราครับ ขอเต็มที่กับ คนที่ เรารักแล้วก็คนที่เขารักเรา